ข้อ หกสิบสาม ในคนเราพบสเต็มเซลล์ได้ในระยะใดของการเจริญเติบโต ข้อกอไก่ตัวอ่อน ขอไข่ตัวเต็มวัย คอควายเซลล์สืบพันธุ์ และงองู มีข้อถูกมากกว่าหนึ่งข้ออ่ะ ข้อนี้เขาถามน้องถูกไหมว่า คนเราที่เราเจริญเติบโตมาเนี่ย จริงๆแล้วคนเราเกิดจากการผสมพันธุ์ของสเปิร์มกับไข่ถูกไหมมันก็เจริญเติบโตมาหลายระยะจนกว่าจะโตเป็นทารกหรือโตเป็นคนอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เขาถามว่าสเต็มเซลล์พบได้ในระยะใดของการเจริญเติบโตอ่ะ น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าสเต็มเซลล์คืออะไร สเต็มเซลล์หรือที่ภาษาไทยเราเรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิด สเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิด เพราะว่าเซลล์ตัวนี้มันมีความสามารถชนิดหนึ่งคือ สามารถแบ่งเป็นอะไรก็ได้ อย่างเช่นเซลล์เนี้ยจะแบ่งไปเป็นเซลล์ตับ เซลล์นี้จะแบ่งไปเป็นเซลล์ม้าม หรือเซลล์นี้จะแบ่งไปเป็นเซลล์ผิวหนัง เป็นแขน เป็นขา เป็นลำไส้ อันนี้คือคุณสมบัติของสเต็มเซลล์ก็คือมีความสามารถในการเจริญไปเป็นอันอื่นๆได้โดยที่ไม่เฉพาะเจาะจงนั่นเองถูกปะ การที่คนเราจะเจริญเติบโตไปเป็นสิ่งอื่นๆได้มันก็ต้องเกิดในระยะที่เราเจริญเติบโตเต็มที่หรือว่ายังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะ ใช่ต้องเกิดในระยะที่เราเจริญเติบโตไม่เต็มที่ถูกไหม เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าถ้าเราเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว เราก็ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอวัยวะมากมายแล้วถูกไหมเราก็คืออาศัยแค่คุณสมบัติในการเพิ่มจำนวนเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่ในอดีตหรือในระยะที่เรายังเจริญเติบโตไม่เต็มที่เนี่ย เรามีเซลล์อยู่ไม่กี่เซลล์ แต่เราต้องการเซลล์เป็นหลักมากมายหลากหลายร้อยชนิดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคุณสมบัติเซลล์ที่สามารถเจริญไปเป็นอะไรก็ได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องเข้าใจว่า อ๋อ นี่คือหลักการของสเต็มเซลล์ก็คือการที่เซลล์ชนิดหนึ่งหนึ่งจะพัฒนาไปเป็นเซลล์อื่นๆได้หลากหลายชนิดนั่นเอง แล้วน้องรู้แล้วว่าคนเราเนี่ย การที่เราจะมีสเต็มเซลล์ได้เนี่ย ก็คือต้องอยู่ในระยะที่เรายังพัฒนาไม่เต็มที่ถูกไหม มาดู choice กันบ้าง choice ข้อกอไก่บอกว่า ระยะตัวอ่อน ระยะตัวอ่อนต้องมีสเต็มเซลล์ถูกไหม โดยเฉพาะยิ่งเราเจริญเติบโตไม่เต็มที่มากเท่าไหร่ ก็ต้องมีสเต็มเซลล์ เพื่อที่จะได้พัฒนาไปเป็นเซลล์อื่นๆต่อไป ส่วนข้อคอควาย มาดูที่ข้อคอควายก่อนนะ ข้อควายบอกว่าเซลล์สืบพันธุ์ เซลล์สืบพันธุ์ก็ต้องมีคุณสมบัติเป็นสเต็มเซลล์ถูกไหม มีการพัฒนาไปเป็นเซลล์อื่นๆมากมาย เป็นไข่ เป็นตัวอ่อน เป็นนู่น เป็นนี่ถูกปะ เช่นข้อนี้ก็ถูก ส่วนข้อขอไข่ ตัวเซลล์ตัวเต็มวัย เซลล์ตัวเต็มวัยมีสเต็มเซลล์แต่ว่าจากคุณสมบัติของสเต็มเซลล์เนี่ยจะไม่เหมือนสเต็มเซลล์ใน ตัวที่ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าในตัวเต็มวัยเนี่ยคนเรามันมีเซลล์มากมากมายหลายชนิดถูกปะ เช่นเซลล์เซลล์หนึ่งที่เรียกว่าเซลล์เม็ดเลือด ในเลือดของคนเรามีอะไรบ้างนะ มีเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวถูกไหม ซึ่งพวกนี้มันต้องมีการสร้างใหม่แล้วก็มีการทำลายในทุกๆวัน ซึ่งการสร้างใหม่และทำลายในทุกๆวันเนี่ย มันเป็นคุณสมบัติของเซลล์เซลล์หนึ่งที่อยู่ในไขกระดูกหรือที่เรียกว่า เอ่อตัวไขตัวไขกระดูกเนี่ยแหละเป็นสเต็มเซลล์ของร่างกายอย่างหนึ่งคือเป็นเซลล์แบบเดียวเนี่ยแหละแต่สามารถเจริญเติบโตได้ทั้งเป็นเม็ดเลือดแดงหรือเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดต่างๆนั่นเอง ฉะนั้นตัวเต็มวัยก็มีสเต็มเซลล์แต่ถามว่าตัวเต็มวัยมีสเต็มเซลล์มากกว่าหรือน้อยกว่าตัวอ่อนน้อยกว่าถูกไหมเพราะมีสเต็มเซลล์แค่ไม่กี่ชนิดแล้วก็ในสเต็มเซลล์ตัวนั้นอ่ะไม่สามารถ แปลงข้ามสายพันธุ์เช่นสเต็มเซลล์ของเลือดก็ไม่สามารถที่จะโตเป็นผิวหนังแขนขาได้ถูกปะคุณสมบัติของมันก็จะน้อยลงแต่ยังถือว่าเป็นสเต็มเซลล์อยู่เพราะสามารถเจริญเติบโตได้มากกว่าหนึ่งชนิดฉะนั้นข้อนี้มีข้อถูกหลายข้อก็ต้องตอบข้อ งองูนั่นเองสรุปอีกทีนึงนะเซลล์ต้นกำเนิดหรือที่เราเรียกว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเป็นเซลล์ที่มีคุณสมบัติในการ แบ่งตัวให้กับเซลล์อื่นๆนั่นเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแบ่งเซลล์ได้เป็นเซลล์อื่นๆหลายชนิดฉะนั้น ในเฉพาะในทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการที่จะสร้างและทำลายเนื้อเยื่ออยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีเซลล์เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอโดยการพัฒนาไปเป็นเซลล์ต่างๆมากมายกว่าลักษณะของมันที่เป็นอยู่ก็คือการพัฒนาโดยที่ มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์ได้หลายชนิดฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูก็คือมีคำตอบมากกว่าหนึ่งข้อที่มีสเต็มเซลล์อยู่ในระยะนั้นๆนั่นเองนะคะ